สวัสดีครับ ฝากช่องทางติดตามใหม่ทางนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ย TikTok นะฮะ ฝากนะฮะคลิปตลกตลกรอคุณดูอยู่นะฮะ
มาแล้วเพื่อน
นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มันจะขึ้นแล้ว
นี่ฮะ ไปต่อมาอีกแล้วฮะนี่
เออ ขึ้นไม่บอกกันเลยอ่ะ
เป็นรถไหลรถไหล เดี๋ยวเราไป
ไปด้วยเหรอ
หาปลามกด้วยฮะว่าวันนี้เราจะไปไงต่อฮะ ไปครับผม
มึงก็ขึ้นไม่บอกเลย
เต้ อืมไปฮะ
ไป
ลุย
ไปนาแกไง
แล้วได้อยู่ไหนอะ
ฮะ
ตรงถนนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปครับผมบรรยาย
สวัสดีครับเรากำลังจะไปหาตามอกนะครับ
ได้เลยได้เลยนี่นี่ตัวนี้ มาอีกแล้ว
มาด้วย นี่มองกล้องหน่อยดู มองกล้องมองกล้อง
ไปครับผมต่อครับ
หน้าไหนวะ หน้าไหนหน้านี้แหละ
ไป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 
หน้าไหนนี่ไม่รู้นะ ไม่นาแกที่ที่ที่ตรงกลางไหน เฮ้ยหมาบิ๊กหมา อ่า อ่า นี่มานี่มานี่มานี่ ยุยุเออ เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้านหลังนั้นตายเลย พี่นนท์ทำไมขับเป็นอ่ะเอาเอา ขับมาตั้งแต่นู่นแล้วแรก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 ขับไม่เป็น ฝึกไปเรื่อย งานต้องเจอยังวะ ยังเหรอไม่บอก
หาปลาลงไป สมองในน้ำ ในน้ำไม่เห็นมีน้ำเลย ลง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เสร็จจากการทำงานแล้วก็จะมาดูชาวบ้านนะครับหาปูหาปลากัน โอ้ รถติดลมไหมเนี่ย ตรงนี้เคยติดนะรถใหญ่อะ ไอ้บิ๊กเจอ คู่อริแล้วครับ เออ บิ๊ก ใจเย็น มาถิ่นเขาแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะหมาเล็กก็จะเห่า มีการทักทายกันนะครับ <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ เออ เออน้ำแรงมากเลย ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณบ้านกกอกนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแก่ง แก่งแก่งกอกใช่ไหมพี่น็อต
แกงแกงอาจารย์
แก่งกอก แก่งกอกนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่หน้าฝนแล้วแล้วก็น้ำเนี่ยมีระดับแรงมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู น้ำที่ชาวบ้านมาหาปูหาปลาหากุ้งหาหอย มากเลยอ่ะ
นี่ฮะ น้ำแรงมากครับผมตอน
จับปลายังไงเนี่ย
ตอนนู้นนะที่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 นัทตี้ไปอยู่นู้นนะที่ไทยไอ้ที่ถ่ายรูปตรงนู้นนะที่เราถ่ายรูปตรงนู้นนะเห็นไหมตรงนู้นเนี่ย ตรงแถวแถวนี้ที่เราไปถ่ายรูปเนี่ยไปไม่ได้นะครับผมตอนนี้ น้ำแรงมากครับตอนนี้โอ้โหฝนฝนตกมาหลายวันนะฮะน้ำแบบ แรง ลงไม่ได้นะฮะตอนนี้ พอพ่อมองพามาเนี่ย
เออ อ่ะแล้วพวกเจ้าไปหาปลาตรงไหน หาปลาตรงไหนกัน ไม่จับยังไงอะมันมาแบบ
โอ้ร้อนมาก ข้างหน้าเขาหนาตัวที่ นี่เลยได้น้ำ
ตอนนี้เรากำลัง
นี่แล้ว
จะพาหาปลานะแต่หาไงก็ไม่รู้นะปลา
หางเก่าผมว่าเพราะว่ามันชนกันนะ
เนี่ย เนี่ย จะหาปลาท่าไหนดีฮะ เพราะว่า น้ำมันเยอะมากครับผมตอนนี้ฮะ
หางเก่า
หาหายากมากปลานี้ เดี๋ยวไปดูครับ
ไม่ตามนี้เลย โอ้ยมีเรื่องราวได้
โห เห็นไหมน้ำ
นี่นะมันค่อยแล้วนะนี่นะ
เขาบอกว่ามันค่อยแล้วนะครับผม
พอลองมันแรงยิ่งกว่านี้
โอ้โห เดี๋ยวนะ
นี่เลยเด้อ
ไหน
ถึงถึงนี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ถึงนี่นะนี่นี่
เรียกมาเล่นน้ำเร็ว
ถึงนี่เลยเด้อน้ำน่ะ
โห
ถ้าน้าฝนมันมาจริงเนี่ยน้ำป่าไหลหลากจะลงมาแบบนี้เนี่ย
เออใช่ อันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มาอีกพักๆนึงนะ
น้ำมันจะมารวมกัน
นี่นะเพราะว่าน้ำ น้ำเขาเรียกน้ำอะไรนะ
น้ำปูมันไหลลงมา
น้ำพุไหลลงมานะโห เหมือน ฟีลแบบว่าอะไรนะน้ำป่าไหลหลากเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฝนตกใช่ไหม กี่วันเนี่ยกี่วันกี่วันเนี่ย
ตกคืนนี้
แล้วกี่วันมันจะหมดเนี่ย
ก็ประมาณ โอ้ยอันนี้มันไม่ได้แห้งนะมันไหลตลอดเลยเนี่ย
เห็นไหม
มันไหลตลอดปีนะ
แรงมากนะปกติที่เราไปถ่ายรูปเรายืนแถวนั้นนะยืนยืนยืนแถวแถวนี้ฮะ ยืนแถวนี้แถวนู้นเนี่ยแต่คือตอนนี้คือแบบ น่าจะยืนไม่ได้นะ ก้าวไปก็น่าจะไปไปสุดที่ไหนพ่อ เจอเจอกันแม่น้ำโขงนะถ้าลงไปตอนนี้นะ
ลงแม่น้ำโขง
ดูนะ แรงเกินนะ ว่าจะมาถ่ายรูปเล่นนะไม่ได้นะครับผม
โอ้ยคอยแล้ว พอลองหน้าน้ำมัน
ทุกคนตอนนี้ฝนก็ เหมือนว่าตั้งเขากำลังจะมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ เย็นนี้กกอกของเรา ฝนก็น่าจะตกมาอีก ข้างหน้านะครับก็คือ อ่าภูผาแอกหรือว่าที่เราเคยไปวัดถ้ำภูผาแอกกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ มาเลย ฮาวดิฮาวฮาว
ไปไปต่อครับผมฝนลงเม็ดแล้วฮะตอนนี้
ไปบิ๊กไปขึ้นไป
ไป ไปครับไปต่อขายได้ไปเรื่อยๆ ดูดินด้วย
ไป เออดิน ข้างหลังเป็นตาบล็อกนะทุกคน ฝนลงเม็ดแล้ว
ไม่แล้ว หมดจบภารกิจ เอา
แล้วถือโกโปรอะไรอย่างเงี้ย
โกโปร
หันหันหน้าอย่างเงี้ย
คือดูเขียวเขียวเลยธรรมชาติดูธรรมชาติ
วิวดีมากๆมองกล้องมองกล้องดิ๊ก นี่ก็จะเป็นตรงวัดวัดของบ้านกกอกนะครับ ที่จะมีพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาก็จะมาทำที่นี่นะครับ
สวนมันพ่อม็อกที่น็อตไปปักไว้นะว่ามันจะขึ้น ยังไงฮะจะขึ้นหรือเปล่าฮะ จะสูงแค่ไหนเราไปดูครับผม ไปครับ
รถกระบะใครมา ม็อกม็อกม็อก
ขับกลางถนน
หายก็เองละ
ไปฮะไปฮะ
แต่มองไม่มาด้วย เรามาจอดรถฝั่งนี้ได้ไหม
นี่ครับไปดูฮะอุ้ยโตแล้วนี่ มันที่เราไปมันที่น็อตมาปลูกวันนั้นนะฮะ โอ้ เจริญงอกงาม
มีงูไหม
นี่ครับ ผลงาน แถวนี้ฮะแถวนี้แถวนี้
ไปดึงฟุตเก่ามาใช้
ปลูกโอ้ก็ดูโอ้โหดู เดี๋ยวอีกสัก สิ้นสิ้นปีถ้าแวะได้แวะมาก็ได้ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะดูฮะดูฮะ ตอนนี้เออ สูงมากนะตอนนี้ขึ้นนะฮะ แถวสวนเห็นไหม ไป
ป้าป้ามีมดอีกไหมนี่
ได้แล้ว